อยากเย็นๆ คันออกแดดก็อยากร้อน จนแสบหลังพู้นล่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็ซ่ามันเถาะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ในในปัจจุบันนี้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดของยายไหมล่ะ แต่ว่าก็ซ่ามันเถาะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ในในปัจจุบันนี้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดของยายไหมล่ะ ความรู้อิหยังดอก ใส่ความคิดจินตนาการเจ้าของคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเอง จักสิผิดสิถูก <laughs> จักสิผิดสิถูกก็บ่รู้จักแหละแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ผลไม้รสหวานมันสิชื่นใจ แต่ว่าคันได้กินของหวานความรู้อิหยังดอก ใส่ความคิดจินตนาการเจ้าของคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเอง จักสิผิดสิถูก <laughs> จักสิผิดสิถูกก็บ่รู้จักแหละแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพราะว่า ยายไหมสิเลี่ยงของหวาน แต่ว่าถ้าได้กินของหวานนี่คันเมื่อยมานี่กินของหวานมันสิชื่นใจ ก็โล่งๆเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแดดๆรำไรเป็น อันฮ่มบางๆจางๆจั่งซี้แหม มันคือมีความรู้สึกว่าโอ๊ยสะอื้นสะออนมันเป็นจั่งใดล่ะเป็นอยู่กับธรรมชาติ เพราะว่า ยายไหมสิเลี่ยงของหวาน แต่ว่าถ้าได้กินของหวานนี่คันเมื่อยมานี่กินของหวานมันสิชื่นใจ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> คันแม่นยายไหมอั่น สดชื่นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศลมวอยๆอยู่แต่ว่าก็แดดแดดจ้าคือกันแต่ว่าลมดีดีพี่น้อง เป็นอัน สิว่าถ้าเขาฮ่มแบบแบบเป็นขนมของหวานน่ะก็ยังมีแรงท้องก็ยังชื่นใจหลายแต่ว่าเลี่ยงเด้พี่น้อง ที่ยายไหมเว้านี่คือว่ายายไหมเลี่ยงเลี่ยงออกมาให้มันเป็นผลโล่งๆเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแดดๆรำไรเป็น อันฮ่มบางๆจางๆจั่งซี้แหม มันคือมีความรู้สึกว่าโอ๊ยสะอื้นสะออนมันเป็นจั่งใดล่ะเป็นอยู่กับธรรมชาติ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> คันแม่นยายไหมอั่น แต่ว่าก็ซ่ามันเถาะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ในในปัจจุบันนี้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดของยายไหมล่ะ บ้าก็ดีตัวบ่ได้มีผู้ใดมายากนำเนาะ มันเป็นคนดีคนนำหาคันเป็นผีบ้าบ่มีผู้ใดอยากเว้านำใครแหน่เว้าผู้เดียว ขนาดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาประจำซุมื้อยังยังอั่นยังอยากได้วิวแบบนี้แหมพี่น้องมันสดชื่นแหม มันกว้างขวางมันนั่น เป็นจั่งใดล่ะเป็นแบบนี้ พู้นโอ้ยพูดจากความรู้สึกเจ้าของว่าเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิหาว่ายายไหมมาแนะนำแบบนั้นแบบนี้บ่บ่แม่นเด้ เข้าไปกินอยู่อั่น อยู่เถียงนาก็ได้ แต่ว่า ยายไหมบ่มักยายไหมอยากได้อรรถรสแบบแบบอัน ที่กว้างๆละไมรสหวานมันสิชื่นใจ แต่ว่าคันได้กินของหวานก็อยากเย็นๆคันออกแดดก็อยากร้อน จนแสบหลังพู้นล่ะมื้อนี้ มันหวานเย็นๆแซ่บหลายยายไหมมัก เมียแม่ยามใดคิดฮอดบักโม่โลดพี่น้อง คิดฮอดผลไม้โลดยายไหมอ่ะ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> ให้มันยายไหมอัน น้ำตาลก็ให้มาจากผลไม้ซะ อย่าให้มามาสายตรงแบบน้ำตาลแล้วก็เป็นน้ำตาลเป็นของหวานน่ะนะยายไหมก็คิดไปตามประสายายไหมล่ะบ่ได้มีเกณฑ์แต่ว่าก็ซ่ามันเถอะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ในในปัจจุบันนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดของยายไหมล่ะ เก่านะแต่ว่า มันก็มันก็สิเป็นทางอ้อมเนาะสิบ่เป็นทางตรงคือจังของหวานแม่นบ่ยายไหมคิดแบบนั้นนะ ยายไหมคิดว่าแบบนั้น ยายไหมว่าถึงสิเป็น อืม ฮ่มไม้ฮ่มไหล ฮ่มไม้ฮ่มไหลดีที่สุดสำหรับยายไหมล่ะ อืม หวานหวานหวานเสียตู้เย็นแม่แม่หวานหวานเย็นเจี๊ยบ โอ้ย ให้มันมีแห้งท้องมีแห้ง สดชื่น เฮ้ <laughs> อืม เว้าหลายก็ยาวก็เยอะ ขอลาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ถ้าได้เว้าแล้วบ่อยากเศร้า บ้าก็ดีตัวบ่ได้มีผู้ใดมาอยากนำเนาะ มันเป็นคนดีคนนำหาท่านเป็นผีบ้าบ่มีผู้ใดอยากเว้านำใครเนี่ยเว้าผู้เดียว สวัสดีจ้ามามามื้อนี้ยายไหมสิพามากินบักม่วงคือเก่าหั่นล่ะ ผลไม้ที่ยายไหมชอบเดี๋ยวยายไหมปาดก่อนเด้อ ยายไหมพาก่อนพาก่อน เฮ้ <laughs> อืม เว้าหลายก็ยาวก็เยอะ ขอลาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ถ้าได้เว้าแล้วบ่อยากเศร้า จะโล่งๆเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแดดๆล่ำไรเป็น อันห่มบางๆจางๆจังซี่แหมมันคือมีความรู้สึกว่าโอ้ยสะอื้นสะออนมันเป็นจังใดล่ะเป็นอยู่กับธรรมชาติ อืมหวานกรอบ อืม แช่ตู้เย็นมาใหม่ๆ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> ให้มันยายไหมอัน สดชื่น กินอยู่กลางโคกกลางป่า ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> ให้มันยายไหมอัน แบบแบบเป็นขนมของหวานน่ะก็ยังมีแห้งท้องก็ยังชื่นใจหลายแต่ว่าเลี่ยงเด้พี่น้อง ที่ยายไหมเว้านี่คือว่ายายไหมเลี่ยงเลี่ยงออกมาให้มันเป็นผลแบบแบบเป็นขนมของหวานน่ะก็ยังมีแห้งท้องก็ยังชื่นใจหลายแต่ว่าเลี่ยงเด้พี่น้อง ที่ยายไหมเว้านี่คือว่ายายไหมเลี่ยงเลี่ยงออกมาให้มันเป็นผล บ้าก็ดีตัวบ่ได้มีผู้ใดมาอยากนำเนาะ มันเป็นคนดีคนนำหาท่านเป็นผีบ้าบ่มีผู้ใดอยากเว้านำใครเนี่ยเว้าผู้เดียว สดชื่นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอากาศลมวอยๆอยู่แต่ว่าก็แดดแดดจ้าคือกันแต่ว่าลมดีดีพี่น้อง เป็นอัน สิว่าถ้าเขาห่ม ให้แม่นเลือกได้เนาะ ก็อยากลองมืออยากเที่ยวอยู่นั่นล่ะ ห้องแอร์เย็นๆอิหยังไปจั่งซี้เนาะนั่นล่ะแต่ว่ามันก็มันก็สิเป็นทางอ้อมเนาะสิบ่เป็นทางตรงคือจั่งของหวานแม่นบ่ยายไหมคิดแบบนั้นนะ ยายไหมคิดว่าแบบนั้น ยายไหมว่าถึงสิเป็นโล่งๆเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแดดๆลำไรเป็นอันฮ่มบางๆจางๆจั่งซี้แหมมันคือมีความรู้สึกว่าโอ๊ยสะอื้นสะออนมันเป็นจั่งใดล่ะเป็นอยู่กับธรรมชาติความรู้อิหยังดอกใส่ความคิดจินตนาการเจ้าของคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองจักสิผิดสิถูก <laughs> จักสิผิดสิถูกก็บ่รู้จักแหละแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ยายไหมก็มานั่งกินทุ่งไร่ทุ่งนา ตามที่จริงนะ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ <laughs> ให้มันยายไหมอั่น เป็นคือหาแนวกินแนวเย็นๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับยายไหมเด้อจ้า อืม อืม เป็นคือหาแนวกินแนวเย็นๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับยายไหมเด้อจ้า อืม อ่ะ เข้าไปกินด้วยอั่น อยู่เถียงนาก็ได้ แต่ว่า ยายไหมบ่มักยายไหมอยากได้อรรถรสแบบแบบอัน ที่กว้างๆก็อยากเย็นๆคันออกแดดก็อยากร้อน จนแสบหลังพู้นล่ะมื้อนี้ ขนาดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาประจำซุมื้อยังยังอั่นยังอยากได้วิวแบบนี้แหมพี่น้องมันสดชื่นแหม มันกว้างขวางมันนั่น เป็นจั่งใดล่ะผลไม้รสหวานมันสิชื่นใจ แต่ว่าคันได้กิน ของหวานหวานหวานเย็นเย็น แซ่บหลายยายไหมมัก เมียแม่ยามใดคิดฮอดบักโมโลดพี่น้อง คิดฮอดผลไม้โลดยายไหมอะ ความรู้อิหยังดอกใส่ความคิดจินตนาการเจ้าของคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองจักสิผิดสิถูก <laughs> จักสิผิดสิถูกก็บ่รู้จักแหละแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้น ยายไหมก็มานั่งกินทุ่งไร่ทุ่งนา ตามที่จริงนะสิเปลี่ยนมาเป็นให้มันเป็นผลไม้ ผลไม้ก็ ก็หวานก็มีน้ำตาลคือกัน เพราะว่า ยายไหมสิเลี่ยงของหวาน แต่ว่าถ้าได้กินของหวานนี่คันเมื่อยมานี่กินของหวานมันสิชื่นใจ เป็นคือหาแนวกินแนวเย็นๆบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับยายไหมเด้อจ้า โล่งๆเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นแดดๆลำไรเป็น อันฮ่มบางๆจางๆจั่งซี้แหมมันคือมีความรู้สึกว่าโอ๊ยสะอื้นสะออนมันเป็นจั่งใดล่ะเป็นอยู่กับธรรมชาติ ก็คิดไปแล้วเนาะ ฮ่มไม้ฮ่มไหลมันก็เป็นฮ่มร่มรื่นดีที่สุดสำหรับยายไหมเด้ ให้มันยายไหมอั่นความรู้อิหยังดอก ใส่ความคิดจินตนาการเจ้าของคิดเอาเอง <laughs> คิดเอาเองจักสิผิดสิถูก <laughs> จักสิผิดสิถูกก็บ่รู้จักแหละแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนั้นอ่ะ เข้าไปกินด้วยอั่น อยู่เถียงนาก็ได้ แต่ว่า ยายไหมบ่มักยายไหมอยากได้อรรถรสแบบแบบอัน ที่กว้างๆก็แม่น ยายไหมเว้าจากความรู้สึกของยายไหมเองว่ากินอีหยังแล้วมันรู้สึกสดชื่นน่ะนะ อืม อืม ขนาดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาประจำซุมื้อยังยังอั่นยังอยากได้วิวแบบนี้แหมพี่น้องมันสดชื่นแหม มันกว้างขวางมันนั่น เป็นจั่งใดล่ะแต่ว่าก็ซ่ามันเถาะ ตอนนี้ ช่วงนี้ ในในปัจจุบันนี้ นี่ล่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดของยายไหมล่ะ แบบแบบเป็นขนมของหวานน่ะก็ยังมีแฮงท้องก็ยังชื่นใจหลายแต่ว่าเลี่ยงเด้พี่น้อง ที่ยายไหมเว้านี่คือว่ายายไหมเลี่ยงเลี่ยงออกมาให้มัน